อ่ะอรุณสวัสดิ์ทุกคน
อรุณสวัสดิ์เช่นกันนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมา play to หรือว่าเล่นเกมนี้กันดี
เล่นเกมอะไรก็ไม่รู้วารีวิววิวเลยอ่ะ
Ragnarok ใช่เกมนี้เป็นธีมเรียกว่าเป็นเทพเจ้าทางเหนือเนาะทางเหนือทางอีสานอะไรพวกนี้
อ๋อหนูมองไม่เห็นรูปอ่ะ
นี่อ่ะหนูอยากเห็นรูปด้วยอ่ะอย่างนี้ลูกนะ ประมาณนี้
เออทำไมมีคนทำแบบนี้
เเขาเท่ไง โอเค ก็ โดยประมาณเกมนี้ก็เราเราวันนั้นเราแกะกล่องมาแล้วเนาะเกมนี้มันจะเป็นเกมธีมแบบเทพเจ้าทางทางเหนือใช่ไหมแล้วก็อ่าเหมือนคล้ายๆเกมเดิมของเขาเลยคนออกแบบคนเดียวกันก็คือคล้ายๆตัวซันโตรินี อ่าซึ่งก็จะมีเล่นได้แค่สองคนเท่านั้นเองนะหรือถ้าจะเล่นมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่า ในความรู้สึกเราเราว่ามันมันมันก็คือเหมือนเกมสองคนอะที่ให้เล่นหลายคนเพราะตัวละครมีเท่านี้ ส่วนวิธีการเล่นหลักๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเล่นเป็นยังคะเดี๋ยววันนี้เราจะ play to เล่นแบบเล่นแบบสองคนเนาะ set up ก่อนก็คือมันจะมีตัวสีขาวในเกมบอก ivory เนาะแล้วก็สีแดงก็เอาตัวสีขาวเนี่ยสามตัววางไว้ข้างที่มีห้าช่องส่วนตัวสีแดงก็วางไว้ช่องที่มีเก้าช่องไว้ตรงกลาง นี่ ประมาณนี้มันจะเหลือข้างละสามอันนี้ข้างเหลือข้างละหนึ่งเนาะอันนี้ก็วิธีการ set up หมดแล้วจบแล้วที่เหลือเล่นเลย วิธีการเล่นก็คือเดี๋ยวเราจะเอาตัวละครเราเนี่ยที่ยังไม่ได้อยู่ในพื้นที่ก็คือพื้นที่ในความหมายก็คือแบบว่ามันจะต้องมีการล้อมและเนี่ยสมมุติถูกล้อมปุ๊บ เนี่ยอย่างเงี้ยถูกล้อมปุ๊บ อันเนี้ยคือ settle region หรือว่าเป็นพื้นที่ตั้งรกรากของของชาวไวกิ้งของเราแล้วเพราะฉะนั้นพื้นที่เนี้ย หรือไวกิ้งคนนี้ที่อยู่ข้างในมันจะไม่สามารถเลื่อนไปไหนได้ก็เหลือสองตัวเลื่อนไป เนาะก็เนี่ยเป้าหมายมีแค่นี้แล้วเวลาตอนนับคะแนนเราก็จะนับคะแนนตามพื้นที่ที่มีตัวไวกิ้งของเราก็อย่างนี้ก็จะได้ห้าแต้มประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วที่เหลือก็คือเกมมันก็จะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าทั้งหมดเนี่ย มันจะเซตเสร็จ เนาะซึ่งเซตเสร็จหรือว่าไม่ไม่ไม่มีตัวไหนที่เดินได้ก็คือถ้าไม่มีใคร complete action ของตัวเองอ่าไม่ไม่ไม่สามารถ complete ทำ action ได้ครบอ่ะเกมก็จะจบนั่นก็คือ action แล้วคือเดิน พอเดินไปปุ๊บ ไปหยุดตรงไหนให้เอา rune stone วาง แล้วก็เดินต่อไปทิศทางไหนก็ได้สมมติเดินไปทางนี้ปุ๊บเนี่ยแค่นี้เองเกมมีแค่นี้ ซึ่งถ้าเราไม่สามารถ complete ได้ ก็ เกมจบเท่านั้นอ่ะ ประมาณนี้ งงไหมเราว่าเรารู้สึกพูดงงๆเพราะมีเด็กป่วนอยู่ข้างๆไง งงไหมคะเล่นเป็นไหมคะ
ทำไมอ่ะหนูแค่จะหวีหนูแค่จะหวีผมแล้วมันก็หลุดเองเลยอ่ะ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวแต่ว่านี่เป็น basic เกมเนาะแต่ถ้าเป็น advance จริงๆก็คือเล่น advance ไปเลยก็ได้แต่ว่าเพื่อความคุ้นเคยเพราะว่าใช้เวลาไม่นานก็คือให้ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเนี่ยทำการเลือกจริงๆตัวเกมมันบอกไว้แหละว่าให้ใครเลือกวะ เดี๋ยวขอดูกันนะเพื่อความชัวร์น่าจะให้ผู้เล่นที่เป็น Ivory Player ก็คือเล่นสีขาวเนี่ยเป็นคนเลือกเลือกการ์ดซึ่งมันจะมีการ์ดที่เป็นการ์ดเทพเจ้าอยู่ นะเสร็จแล้วเลือกพอเลือกขึ้นมาปุ๊บก็เลือกมาสองใบเสร็จแล้วให้ผู้เล่นสีแดงเลือกอ่ะซึ่งตอนนี้เราเลือกขึ้นมาแล้วสองใบ สองใบเนี้ย ก็คือตัว เฟรย่าเฟรย่าเนี่ยเขาจะได้คะแนนตอนจบเกมตอนจบเกมเนี่ยพื้นที่ที่ไม่มีเจ้าของ
อู้
จะได้เขาจะนับคะแนนพื้นที่นั้นด้วย
เพยาคือตัว
ตัวนี้ลูก
ร้ายเหรอ
เฟรย่าไม่ใช่ตัวร้ายลูกเป็นเทพเจ้าลูกส่วนเฮล
เทพเจ้า
เฮลเนี่ยเขาจะได้คะแนน ระหว่างที่รับคะแนนเนี่ยเขาจะได้หนึ่งคะแนนสำหรับ runestone ที่อยู่บนบอร์ดด้วยอ่าไม่ใช่ instead of your settle area ก็คือเขาจะไม่ได้คะแนนของพื้นที่แต่เขาจะได้ตามคะแนนของ runestone ซึ่ง runestone มีสี่สิบอันนะ ส่วนเฟรย่ามีอะไรอยู่ข้างล่างด้วย มีสัญลักษณ์อะไรอ่ะโฮมเนียโฮมเนียคืออะไร เออ
ห้องเรียนคือเออเหรอ
คือเออเออ เด็ก อายเขาไหมเนี่ย เออไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อ่ะไม่รู้ข้ามไปก่อน
ข้ามไปแล้วก็ไม่มีใครรู้เลยนะ
ใช่เออถ้าข้ามไปก็ไม่มีใครรู้เลยนะเดี๋ยวเรารู้แล้วเดี๋ยวเรามาแทรกให้ทีหลังแล้วกัน ด้านล่างของการ์ดจะเป็นตัวบอกให้รู้ว่า การ์ดใบไหนไม่สามารถเล่นกับการ์ดใบไหนได้ อ่ะเดี๋ยวเราให้ผู้เล่นสีแดงเลือกการ์ดก่อนว่าผู้เล่นสีแดงจะเลือกตัวละครตัวไหนคุณสีขาวนะเพราะฉะนั้นให้สีแดงเลือกก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณ สีแดงเลือกไปแล้วโอเคเพราะฉะนั้นสีแดงก็จะเป็นตัวเฮลนี่คือความสามารถของเขาส่วนเราเป็นเฟรย่า
หนูไม่อยาก
โอเคไหมคะ โอเคแหละเพราะว่าเขาเป็นคนเลือก
อืม
<laughs> อ่ะงั้น your turn อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าผู้เล่นสีขาวก็เริ่มก่อนเดินไปทางไหนดีคะ วิธีเดินก็คือเดินไปทางไหนก็ได้ในพื้นที่ที่ติดกับเราไกลแค่ไหนก็ได้เดินแล้วไปหยุดพอหยุดแล้วก็จะเอา runestone วางอ่ะไป แค่นี้เหรอไกลๆเราต้องไปกลางพื้นที่ไกลๆก่อนเออตรงนี้ ตรงนี้โอเคตรงนี้พอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่า ปึ๊บแล้วเอา runestone ไปวางค่ะ วางปึ้งแทนที่เราแล้วเราก็เดินไปตรงไหนต่อคะเราต้องวางในที่ที่เราอยู่ปุ๊บเสร็จแล้วเราไปไหนต่อคะไปทางนี้แล้วกันนะโอเคไหมทางนี้ดีกว่า
ไปโจมตีเลย
เอออ่ะสีแดง
อย่ามาโจมตีนะ
เนี่ย turn turn หนึ่งก็มีแค่นี้แหละเสร็จแล้วก็สลับกันเป็นผู้เล่นสีแดง
ไม่มีการโจมตีใช่ไหม
ไม่มีโจมตีลูกเกมนี้เป็นการตั้งรกรากของชาวไวกิ้งอันนี้เป็นเกาะเกาะหนึ่งที่เขาแบบไปเจอแล้วเขาก็จะตั้งรกรากกันแต่ว่าไอตอนนับคะแนนตอนจบเกมอ่ะไอพื้นที่ที่เป็น settle อ่ะ settle region อ่ะหรือว่าพื้นที่ที่ตั้งรกรากเนี่ยมันจะไม่นับพื้นที่ที่มี runestone อยู่นะถ้ามี runestone อยู่ข้างในมันก็จะไม่นับอ่ะ your turn แล้วเดินตัวไหนดีคะตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
อืมตอนนี้
ไปเลยตึงๆเฮ้ยไม่ได้คุณอยู่เส้นนี้ใช่ไหมคุณต้องเดินไปทางนี้ตืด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 อย่างนี้เห็นไหมคะหรือคุณจะเดินตัวนี้ถ้าคุณจะไปทางนี้คุณก็เดินตรงนี้โอเคไหมทางนี้อ่ะอ่ะตรงนั้นแหละอ่ะแล้วก็วางดีปึ้งแล้วก็เดินมาทางนี้โอเคอ่ะทางนี้ดีกว่าเดินอยู่ตรงนี้ดีกว่าอ่ะ
ตรงกลางเลยนะ
เออเพราะเราต้องเดินป้องกันเขาด้วยไม่ให้เขาเดินมา
ทำไมอ่ะ
ฮะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาเดินมาแล้วเขาได้คะแนนเขาก็จะเข้ามาในพื้นที่ของเราอืม
เขาเข้ามาในพื้นที่เราแล้ว
อุ้ยแย่แล้ว
ว้า
อืมทำไงดีโอเคอ่ะแล้วไปไหนต่อคะนี่โอเคอ่ะเกมนี้มันก็จะประมาณเนี้ยไปเรื่อยๆจนจบเกมก็ใช้เวลาน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะโดยประมาณใช่ไหมในข้างกล่องเขาบอกกี่นาทีสามสิบนาทีไม่น่าจะนานอ่ะ your turn your turn ตัวอื่นบ้างอยู่
ไม่เอา
อยู่จะล้อมตามเขาไปเหรออืมเขาก็วางเกะกะมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราก็ขอสั้นบ้าง
ไม่ต้อง ไม่อยากเล่นนะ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 
อ่ะ
อืมเดินมาแล้วก็เลยกลับเนี่ย
ใช่เราเดินไปวางตรงนี้เดินอยู่ตรงนี้แล้วก็วางตุ่ง summon runestone แล้วก็วางกึ่ง
วาเตอร์
your turn
อาซาร่า
ฮะภาษาล่าภาษาลาว
อาซาร่า
ไอหยังบอ
เราบอก
<laughs> ไหนร้องเพลงสิ เว้นเดย์
ไม่เอา
ดาลีลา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 
เวนเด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 
เนี่ยคิดนานอ่ะ
อืม โอ้ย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 
นี่ตรงนี้ไม่ได้ข้ามไม่ได้ลูกแล้วมันเดินข้ามไม่ได้ต้องเดินตรงแล้วก็เดินมาตรงนี้อ่ะ ตรงนี้อ่ะ ปิดเข้าไป
อืม
โอเค อ่ะ
หนูกำลังจะลงมาตรงนี้แล้วก็จะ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 
ไปไม่ได้มันติดเขาอยู่ ติดสีแดง
ปึ๊บ
อืม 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 โอ้โห ไม่ไม่ไม่เดินตรงนี้เดินตรงนี้อันนี้อยู่ที่เดิม ตรงนี้อยู่ที่เดิมปล่อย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  ปล่อยปล่อยตัวนี้ ตัวนี้มาวางตรงนี้ลูกเออปิดประตูเลยเออแล้วก็วางปิดไฟ ไม่ใช่สิวางที่ที่เขาอยู่คุณ เออเอาวางตรงนี้ เออแล้วก็เดินกลับไปที่เดิม
ร้อยแล้วเขาก็ออกไปได้
เขาก็ไม่เข้ามาแล้วไง เราไม่ให้เขาเข้ามาไงแล้ว
ไว้เขาจะเข้ามาแล้วนี่อ่ะ
อืมอาจจะเข้ามาเลย
โชคดีติดตรงนั้นเฮ้ยแต่เขาสามารถเข้ามาตรงนี้ได้แล้ว
อืมไม่เป็นไร
เฮ้ ย ได้คะแนนแน่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ยังไม่ได้เล่นเลย
นี่เดินตรงนี้ ออกไปทางนี้
ฮะช่วยสองตัวได้เหรอ
ทางไหนดี ไหนดีทางทางนี้ล่ะ ทางนี้แหละ อืม อืม อืม
อืม ฮะ
อืม
นี่
โอ้ยนานเราโดนล้อมแล้วโอ้ยเนี่ยตัวนี้ก็จะเดินไม่ได้แล้วแย่เลย แย่จังเลย
ไม่นะตัวนั้นเดินไม่ได้ต่อไปนะ
อืม
เราจะโดนเราละอ้าวเราคิดออกแล้ว
อืม ทางนี้ อืม อืม
เดี๋ยวหนูวางเพชรก่อนหนูวางก่อนหนูไม่เถอะ
อ่ะไว้ตรงนี้อ่ะ อ่ะโอเคอ่ะวางวางดีๆอ่ะเดินดีๆลูกอ่ะ
หนูไม่เถอะ หนูไม่เถอะหนูไม่เถอะ
อ่ะ
หนูไม่เถอะ
อ่ะอ่ะ
ไม่
อ่ะวางตรงนี้อ่ะ สร้างกำแพงล้อมเข้าไปโอเค โน้วางที่คุณอยู่สิอ่ะ เออแล้วคุณจะไปไหนต่อ
แล้วหนูก็จะไป
มาทางนี้
ทางไหน
เออโอเค เก่งมากก็โดนแล้ว เราชนะแน่ๆเลย
เอ่มแต่เรากำลังจะโดนล้อมรอบอะ
อืม
โอ้ย
ตัวไหนนะเบตัวไหน ไม่เอาตัวนั้นนะ ไม่ ไม่
เนาะ แล้วก็
เฮ้ย
เด้งตกลง
ตาหนูตาหนูหนูฉลาดหนูรู้
นี่แล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้นะ
หนูรู้ แล้วก็
เออไป ไปทางไหนต่อ ทางนู้นทางนู้น
พยายามตรงนี้
วางตรงนี้สิตรงที่อยู่หนูอยู่สิไปทางนู้นเลยไปทางนู้นสิออกไปเออ อืม
แต่เราไม่หมดเลย เฮ้ย
เฮ้ยแย่แล้
อะไรเนี่ย
ว แย่แล้ว
อุ้ยหนูรู้แล้วหนูรู้แล้ว
โอเคโอเค
หนูรู้หนูรู้
ลงตรงตรง ลงตรงตรง
no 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 อยู่เออโอเค อ่ะ
วางตรงที่อยู่
ครับสิ่งที่ว่า
เฮ้ยวางอยู่คุณยืนยืนอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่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 
ใช่คุณยืนอยู่ตรงไหนอ่ะแล้วคุณไปทางไหนต่อ อ่ะคุณไม่สร้างกำแพงตรงนู้นล่ะ
เออออกไปไหนออกไปไหน
คุณออกไปยังไงอ๋อออกไปทางนู้น
ไปไปไม่ได้
ไม่ได้เมื่อกี้คุณอยู่ตรงนี้คุณจะไปทางไหน คุณไปได้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้หรือจะถอยกลับมาไปทางนู้นแล้วกัน
เหยียบหัวเขาไม่ได้เหยียบหัวเขาไม่ได้
ทีเนี้ยเหรอ มันออกไปไม่ได้เลยนะคุณ เออไปตรงนู้นแหละโอเค
สร้างกำแพง แล้ว
<laughs>
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกัน
อ้าวเฮ้ย
อ้าวอันนี้ข้างนี้บ้างข้างนี้บ้างนี่
ตัวสีแดงรอทุกตัวเลยอ่ะ
นี่ เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเขาเข้ามา
อ๋อ
เราต้องเดินไปตั้งกำแพงตรงนี้ก่อนตึงแล้วอยู่ตรงนี้อ่าเราเดินไปตรงนี้สร้างตรงนี้อ่า
โอ้รู้แล้ว
ไต่เขาแล้วไต่เขาแล้วไต่สีแดงแล้ว
ว่าแต่ อืม
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
อยู่ตรงนี้ละกัน
ใช่
แล้วก็สร้างกำแพงต่อ เออไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
สร้างตรงนี้สร้างตรงนี้ สร้างตรงนี้สร้างตรงนี้แล้วมาตรงนี้
สร้างตรงนี้ อ๋อ จริงด้วยแล้วเราก็จะถูกขัง
เอ๊ะ ทางนี้ดีกว่า ทางนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ไปทางนี้เออนี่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 
ตรงไหนตรงไหนอ๋อใช
เจ๋งปะล่ะ
่ ยังอ่ะแต่ตอนนี้ไม่มีตัวไหนออกไปได้แล้ว
เออใช่แล้ว
มานี่ สร้าง แล้วกลับมา
ฮะ
เฮ้ยเราโดนล้อมแล้ว
เราโดนล้อมอ่ะ
แล้วเราก็ปิดตรงนี้ แล้วเราก็อ้าตกเกาะ <laughs> บาดเจ็บสาหัสโอเคกลับขึ้นมาใหม่
ฮ่าฮ่าฮ่า กับโดนล้อมแล้ว
อืม
ยังโดนล้อมไม่ได้อ่ะ โอ๊ยตัวมาอย่าตัวนั้นสิ
เดินมานี่แล้วก็กลับมานี่
ฮ่า ฮ่า
วับไปไม่ได้ลูก
มันข้ามไม่ได้ลูกเราอยู่ตรงนี้ลูก อ่า ไม่เป็นไรเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้ลูก ไปสิ ไม่สิเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เราไปตรงนี้ อ่า ปึ๊บแล้วเรามาทางนี้อ่าไง เจ๋งเบา
อืม
เฮ้ย
จะขังตัวเองไว้เหรอ
เฮ้ยเราโดนขังแล้ว
เออ เราแพ้
เราไม่ไปหรอก ทางนี้
เออ
ทางนี้ตัวเด็ก
มีตัวสำรอง
ใช่ มันมีหลายตัว
แต่นี่มันมีแค่อีกตัวเดียวเองนะงั้นเราจะออกไปไม่ได้แล้วนะ ตาเบ๋
เบะอ่ะ สีแดงอ่ะ
น้าเบ๋มีหลายตัวมากน้าเบ๋ฉลาดอ่ะ
<laughs> คุณโง่อ่ะ มันทะลุไม่ได้ลูกมันผ่านคนอื่นเขาไม่ได้ ก็ต้องอยู่ตรงนี้ อ่ะถอย
แล้วก็เดิน
ถอยมาถอยมา มาทางนี้ถอยมาอยู่ตรงนี้
อือฮึ
อ๋อ
นี้
แล้วเราจะชนะเหรอ เราจะขังเขาเหรอ
อืม
ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเราไม่ใช่ยังไง
เออเขาว่า
เฮ้ย
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นก็จบแล้วเดินไม่ได้แล้ว เดินไม่ได้แล้วไง นี่ settle หมดแล้วไม่มี คาด settle แล้วนี่อ๋อนี่ไงคาดอ่ะงั้นเราก็มาวางตรงนี้ปุ๊บ ก็ settle ไป ปึ้งจบ ปึ้ง โอเค โอเคไหม
Scoring
ใครชนะ
ใครชนะล่ะ
ใครชนะ
นับซิอ่ะสีแดงสีขาวมีพื้นที่ตรงไหนบ้างคะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้หกตรงนี้เจ็ดใช่ไหมคะ
อือฮึ
สีแดง
ในนี้ถือว่า settle ป่ะ
settle มีคนอยู่แล้ว
หนึ่งสองสาม
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะ พี่อยู่นับพี่อยู่นับ
อ่าอ่า
เก้า
เลย
อ่าไหนซ่านับดีกว่าลูกมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่แล้วก็สิบห้าสิบหก
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
เดี๋ยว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 
ใจเย็น
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามโอ้โหสีแดงได้ถึงต้องสี่สิบสามคะแนนแต่ว่าความสามารถสีแดงก็คือเขาจะนับตามหินแทนเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าเขาก็ได้สามสิบห้าคะแนนแน่
ๆอืม อืม
เขาได้คะแนนมากกว่าเราเพราะฉะนั้นผู้ชนะก็คือสีแดง
เล่นเกมอีกเกมหนึ่งได้ไหมนะ
แล้วแล้วพื้นที่ที่ไม่ได้ settle คือไม่มีถูกไหม
พื้นที่ที่ไม่ได้ settle ไม่มีเพราะว่าตรงนี้ก็คือสีแดงเป็นเจ้าของหมดตรงนี้ก็เป็นเจ้าของหมดเออเพราะฉะนั้นเราก็เลยแพ้ไปเลย
อืม
อยากเล่นเกมแล้วกัน
โอเคก็อะไร
แล้ว แล้วมี rune เข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ settle ก็
ก็ไม่นับ
ถือว่า settle ใช่ปะอ๋อก็แค่
rune ไปอยู่ก็คือแค่ไม่นับพื้นที่ใช่
อ๋อแค่ไม่นับช่องนั้น โอเค got it
ไม่นับพื้นที่ที่ มี rune วางอยู่อยู่แล้ว
โอเค
แพ้สีขาวแพ้เศร้าไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายเสียใจ
บาย
ร้องไห้
บาย
เสียใจ
อ๋อไม่สรุปบอกก็
เดี๋ยวเล่นเกมเนี่ยแล้วก็มาเบรกกินอันนี้ก่อนเขาเรียกอะไรนะสเต็กไก่จากไลท์สเต็ก
อร่อยไหม
สุดยอดแต่ถ้าชอบมีหนังอะถ้าเข้าไปอบจริงๆก็คือแบบถ้าเอาไปเข้าเตาอบอะนะให้มันเกรียมๆหน่อยหนังแบบกรอบๆหอมๆน้ำจิ้มเด็ดจริงหอมพริกไทยดำ
น้ำจิ้มบ้างได้ไหม
โอเค